อ่ะนักเรียนมาดูครับเอ่อวันนี้จะเป็นของป .ห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวปรับกล้องให้มันดีๆนิดหนึ่ง โอเค นะครับ จะเป็นเรื่องของมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ นักเรียนสามารถระบุนะครับ มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกได้ครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ มุมภายในที่อยู่ในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับ เรียกว่ามุมแย้งภายใน เอาแหละทีนี้พอดูความหมายแล้ว นะครับ นักเรียนมาดูความหมายแล้วครับ ก็บอกนี่ฮะ ขออนุญาต อ่ะ อ่ะ ที่รัก อย่า อย่าเล่นอย่างนี้สิจ๊ะ อ่า มาดูครับ เนี่ยครับ ความหมายมันเริ่มมาแล้ว มุมภายใน ดูนะ มุมภายใน <laughs> อยู่คนคนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมนะครับ ไม่ใช่จุดเดียวกัน จุดยอดมุมของมันคือไม่ใช่จุด จุดเดียวกัน เนี่ยจุดยอดมุม อ่า จุดยอดมุมจุดเดียวกันอยู่ตรงนี้ เนี่ยจุดเดียวกัน แต่นี่มันเป็นจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับ ไม่ใช่จุดเดียวกัน นะครับ เราเรียกว่ามุมแย้ง ภายใน มุมภายนอกที่อยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกันเรียกว่ามุมแย้งภายนอก อ่ะมาดูเลยครับว่ามันคืออะไร มานี่ นะครับ มาดูความหมายก่อน คิว อาร์ นะครับ เป็นเส้น นะครับ เส้นตัดขวาง ตัดกับ เอ็ม เอ็น เส้นตรง เอ็ม เอ็น และ โอ พี ที่จุด A นะครับ นี่จุด A และจุด B ตามลำดับนะครับ มุมที่เกิดจากเส้นตรง ตัดขวางได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มุมที่เกิดจากการ ตัดขวางนะครับ ได้แปดมุม โดย โดย สาม สี่ ห้า และหก นี่ครับ สาม สี่ ห้า และหก เป็นมุมภายใน หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เป็นมุมภายนอกครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันอยู่เส้นข้างนอกนี่ เห็นไหมครับ มันอยู่เส้นข้างนอก มันไม่ได้อยู่เส้นภายใน อันนี้ใน อันนี้นอก นะครับ แยกให้ออกนะฮะ มองภาพให้ออกในกับนอก โอเค มาดู มุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เรียกว่ามุมภายใน มุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เรียกว่ามุมภายนอก นั่นคือ สาม ห้า คู่นี้ นะ มาดู สาม กับห้านี่ครับ สาม กับห้า สาม กับห้า เห็นไหมครับ ใช้อีกสี่หนึ่งก็ได้ นะครับ สาม กับห้า นะครับ สีอะไรวะสีเหลือง สามกับห้านี่ สามกับห้าเห็นไหมครับ มาดูความหมายที่มันบอกสิคืออะไร สามกับห้า ทำไมและสี่กับหกกับหกมันเป็นมุมภายในมาดูความหมายดิครับ มาดูความหมาย นะครับเขาบอกว่ามุมภายใน ที่อยู่คนละข้าง ชัดไหม มุมภายใน มือไม่นิ่งเลยที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุม ไม่ใช่จุดเดียวกันมาดูที่จุดยอดมุมคืออะไร อืม ครูขออนุญาตลบก่อน ไอ้ ครูจะวาดให้ดูว่ามันเป็น จุดยอดมุมตรงไหน นะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นจุดยอดมุมตรงไหน ดูอีกทีนะฮะ มุมภายในที่อยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวางซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เรียกว่ามุมภายใน มาดู นี่ครับ เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้สามกับห้านี่ A คือจุดยอดมุม ครับ นี่ เส้นนี้ครับคืออะไรครับ Q A N นี่ครับคือจุดยอดมุมนี่ นี่ตัวนี้คือสาม นี่มุมหนึ่งนะ ขออนุญาตเปลี่ยนสี ส่วนนี้อีกมุมหนึ่ง R B O หรือ O B ไม่ถนัดเลยวะ R เนี่ยครับ O B R เห็นไหมครับมันเป็นคนละจุดยอดมุมเห็นไหมเนี่ยครับมุมมันเป็นตรงนี้ นะครับถ้าเราแยกวาดออกมาเนี่ยเห็นไหม นะครับ ดูตามมุมเลยเนี่ยมุมตรงสามคือตรงนี้มันก็คือต้นเส้น Q นี่ Q A N เห็นไหมครับ Q A N แต่มุมนี้มุมที่ห้ามันเป็น O นะครับ O B R เห็นไหมครับเพราะมันชี้ไปนู่นข้างบน เราต้องดูตามภาพบนนะครับดูอีกที นะครับ <coughs> จุดยอดมุมไม่เหมือนกันความหมายนี่เลยมุมภายในที่อยู่คนละข้าง ที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน จุดยอดมุมมันคือ A กับ B สามคือมุมนี้ เห็นไหมครับ สามอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม สามมันอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ นะครับมันก็คือ Q เส้นนี้คือ Q ลากขึ้นมา Q A N เห็นไหมครับ นี่คือมุมมุมหนึ่งมุมสาม ส่วนนี้ O B R คือทำให้เกิดเป็นมุมที่ห้า นะครับมุมภายในที่อยู่กันคนละข้าม ที่อยู่กันตรงข้ามเรียกว่า มุมแย้งใน มุมแย้งภายใน นะครับแล้วมีอะไรอีกอีกอันหนึ่งสี่กับหก นี่ไงสี่กับหก ดูได้ไง A อยู่นี่ไงก็ต้อง Q A M เห็นไหมครับ Q ลากไปปุ๊บ เจอ A จุดยอดมุมหักออกไปที่แขนของมุมคือ M ข้างนี้ นะครับมันทำให้เกิดเป็นไง แขนที่ Q A แขนของมุม Q นะครับเส้นนี้คือ Q มาทางที่สี่เจอ A เป็นจุดยอดมุมแล้วไปหาแขนอีกข้างหนึ่งคือ M เพราะมุมจะเกิดได้มันต้องมี แขนของมุมสองข้างอย่างนี้ เนี่ยเขาอย่างเงี้ยเนี่ยตรงปีกเนี่ย ที่ครูเขียนอยู่เนี่ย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  เส้นเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยลากมาเนี่ยคือแขนของมุมเส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง นะครับนะครับเราก็มาดูครับเส้นไหนที่ทำให้เกิดเป็นมุมที่สี่อืมมันทำไมมันไม่นิ่งเลยวะ โมโหตัวเองนะครับเนี่ยครับแขนของมุม นะครับมาเจอ A นะครับเจอ A เสร็จแล้วปุ๊บมันหักมาทางนี้เลยเห็นไหม เพราะมันมุมสี่อยู่นี่เห็นไหมครับมุมสี่อยู่นี่เห็นไหม ต่อไป ซูมให้เห็นเลยชัดๆนี่ ตัวนี้นี่เห็นไหม ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย ที่ครูวงกลมเนี่ยคือมุมที่สี่นี่ นะครับคือเส้นเนี้ย Q มาเจอมุมยอดมุมคือ A หักไปแหกแขนของมุมคือ M ทีนี้มาดูหกบ้าง หกนี่หก นะครับเส้นนี้ นี่เส้นนี้ R ไล่มาปุ๊บตูมเลยนะ มาเจอ B หักมาทางแขนของมุมข้างนี้ เจอ P เพราะฉะนั้น R B P มี B เป็นจุดยอดมุมเห็นไหมครับคือมุมที่หกนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับโอเคนะ ส่วนเพราะเนี่ยมันเป็นมุมแย้งภายในเพราะมันอยู่ข้างในนะครับมีสองมุม สองคู่ไม่ใช่สองมุมสองคู่สี่มุม ส่วนมุมแย้งภายนอกก็หนึ่งกับเจ็ดมาดูหนึ่งกับเจ็ดเกิดยังไงนี่ครับหนึ่ง กับเจ็ดเห็นไหมอยู่ข้างนอก เส้นจุดยอดมุมคนละมุมเพราะมันต้องมีคำว่าตรงข้ามเสมอ นะครับตรงข้ามคนละข้าง นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ตอบครูครับ คู่ใดเป็นมุมแย้งภายใน ตอบครูครับคู่ใดเป็นมุมแย้งภายในเส้นนี้ มาดูก่อนในมีในมีกี่อันสี่มุมนี่นี่คือใน ในอยู่นี่ คือสองห้า หกสามเนี่ยคือมุมภายในแยกก่อนนะ เนี่ยคือมุมภายใน มุมภายนอกมี แปดกับหนึ่ง เจ็ดกับสี่ โอเคนะครับ เรามาแยกก่อน เราแยกได้แล้วว่า อะไรคือมุมภายในนะครับ อะไรคือมุมภายในเรารู้แล้วเนี่ยเนี่ยมุมภายในสองกับห้า สามกับหกนะครับมันคือมุมภายในมีสี่มุมภายนอกมีเจ็ดกับสี่แปดกับหนึ่งอ่าเนี่ยนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่า มุมแย้ง ภายใน มุมแย้งภายในคืออะไรครับมุมที่อยู่ตนตนละ มุมภายในที่อยู่คนละฝั่ง ที่มีจุดยอดมุมไม่เหมือนกัน นะครับก็คือก นี่ตัดมานี่นะครับ มาเจออะไรไม่รู้ครับมุมสอง สองครับ มานี่เห็นไหมครับ มุมนี้ครูเผือกให้เป็นมุม ชื่อมุมอะไรดีชอชิง แล้วกัน นะครับชอชิงแล้วกัน อันนี้ชอกระเชยแล้วกันไม่มี นะครับ มุมตรงนี้จุดตัดตรงนี้นะจุดตัดตรงนี้นะนะฮะจุดตัด เพราะนั้นสองแขนของมุมคือกชอ จอ ตรงข้ามกับอะไรครับหกเนี่ยครับ มุมแย้งภายในคือสองกับหกครับ สอง แล้วก็หก กับอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ อีกคู่หนึ่งและ สามกับห้า เนี่ยครับเขาเรียกว่ามุมแย้งภายใน ส่วนมุมแย้งภายนอก มีอะไรครับ หนึ่ง กับเจ็ดแน่นอน คู่ที่หนึ่งนะครับอันนี้ภายในนะอันนี้ใน ในสีน้ำเงินเนี่ยครับต่อไปนอกหัวสีเหลือง นอกก็มีอะไรครับหนึ่ง ตรงข้ามกันหนึ่งตรงข้ามกับอะไรเจ็ดนี่ครับหนึ่งมุมที่หนึ่ง กับ เจ็ด อืม และ และอะไรฮะแปดกับอะไรครับ แปดกับสี่ โอเคนะครับ นี่คือมุมแย้งภายนอก ในน้ำเงินนอกเหลือง ตามนี้นะครับ อ่า ฉะนั้นการบ้าน รู้จักไปถึงหน้าไหนแล้วนะ สั่งถึงหน้าไหนแล้ววะ เขาเรียกสั่งลืมพับหน้าไว้ด้วย อ่ะเอาหน้านี้เลยหน้าสี่ห้านี่ มีอันเดียวเนี่ยสี่ห้าเนี่ยมุมแย้งภายในภายนอกนะครับเนี่ย นะครับมุมใดบ้างนะครับเป็นมุมแย้งภายในและมุมใดบ้างเป็นมุมแย้งภายนอกก็ดูครับ ข้อหนึ่ง มุมไหนบ้างฮะ เราต้องอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนครับว่า อะไรคือมุมภายใน ภายในมีสองหนึ่งกับสองเจ็ดกับแปดนี่คือมุมภายในถูกต้องไหม ภายนอกคือสี่กับสามห้ากับหกนี่คือภายนอกเพราะฉะนั้นมุมแย้ง ภายในก็ต้องเป็นมุมตรงข้ามก็คือหนึ่งกับเจ็ด สองกับแปดถูกไหม และมุมแย้งภายนอกก็คืออะไรครับห้ากับสาม สี่กับหกแค่นี้เอง นะครับเขาเรียกว่ามุมแย้งภายนอกก็จะมุมตรงข้ามกันแล้วเรียนจำไว้ครับมุมแย้งคือมุมตรงข้าม ระหว่างภายในกับภายในและภายนอกกับภายนอกแค่นั้นเองนะครับมีทั้งหมดหกข้อ นะครับทำไว้ แค่นี้นะจ๊ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ